หญิงชายทั้งหลายใดเกิดแก่เจ็บตาย ตะละพ่อคุณเอ๋ย ไปเจ้าเอ๋ยไปไปไม่ครับไปเจ้าเอ๋ยจะไม่หลับตื่นเอิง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 เอ๋ยโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนกันทุกคน ตะละพ่อคุณเอ๋ย เราเจยเอ้ยไม่พ้นเราเจยเจยไม่พ้นเออเออเออเอยโรคภัยเอิงเอย ผู้นั้นคันไปปิดปิดชีวิต ผู้นั้นคันไปปิดปิดชีวิต จะละพ่อคุณเอ๋ย จากเมืองคนตกนรกจากเมืองคนตกนรก ไฟไม่เผาตน เจ็บปวดแสบร้อนใช่สามาน ตะละพ่อคุณเอ๋ย พระโมคคัลลาพ่อเสด็จลงไปให้ฝนตก พระโมคคัลลาพ่อเสด็จลงไปให้ฝนตก เป็นท่อทานให้ไฟดับมิทันนาน ทะละพ่อคุณเอ๋ย สัตว์นรกก็เย็นใจสัตว์นรกก็เย็นใจพระมาลัยเทพเทระ จึงเสด็จเหาะลงไปนิมิตฝนให้ไฟดับ ตาละพ่อคุณเอ๋ย โปรดเจ้าเอ๋ยนรก ดุจเดียวกันผู้ใดโปรดเจ้าเอ๋ยในนรกดุจเดียวกันเพียงผู้ใด ได้อุปถัมภ์ให้ข้าวให้น้ำให้เย็นใจ ชาวไตพาน ทะละพ่อคุณเอ๋ย